กองปราบออกหมายจับ กฤษอนงค์ 2 ข้อหากรรโชกทรัพย์เป็นตัวกลางเรียกรับสินบน ดิไอคอน วันที่ 16 พฤศจิกายน 67 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า Facebook Page ตำรวจสอบสวนกลาง ได้โพสต์ข้อความระบุว่า CB ออกหมายจับกฤษอนงค์ข้อหากรรโชกทรัพย์และเป็นตัวกลางเรียกรับสินบนในคดีดิไอคอน ทั้งนี้มีรายงานว่าพนักงานสอบสวนได้เดินทางไปขออำนาจศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเพื่อขอออกหมายจับก่อนที่ศาลจะอนุมัติหมายจับเมื่อช่วงเวลา 12 นาฬิกาที่ผ่านมา ซึ่งนอกจากหมายจับแล้วพนักงานสอบสวนกองกำกับการ2กองบังคับการปราบปรามอีกส่วนหนึ่งยังเดินทางไปยังศาลอาญารัชดาเพื่อขออนุมัติออกหมายค้นบ้านพักของนางสาวกฤษอนงค์ในพื้นที่กรุงเทพและปทุมธานีด้วย ด้านพลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้ข้อมูลว่าพนักงานสอบสวนได้เข้าไปสอบปากคำนายวรัตพลเพิ่มเติมเป็นครั้งที่ 3 ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อวานนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจนในรายละเอียดมากขึ้น ส่วนใหญ่จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับพฤติการทางคดีที่เกี่ยวข้องกับนางสาวกฤษอนงค์ใน2ข้อหาคือกรรโชกทรัพย์และเป็นตัวกลางเรียกรับสินบน อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ด่วนออกหมายจับกฤษอนงค์กรรโชกทรัพย์ตัวกลางเรียกรับสินบน ดิไอคอน ข่าวที่เกี่ยวข้อง DSI จัดทีมเข้าเรือนจำแจ้งข้อหาเพิ่ม 18 บอส ดิไอคอน แชร์ลูกโซ่ ขายตรง DSI เร่งรวบรวมพยานหลักฐานเตรียมแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่ แก๊งดิไอคอน แจ้งสาเหตุปิดรับตัวแทนจำหน่ายงดกิจกรรมกระทบกระบวนการทางกฎหมาย ดิไอคอน เข้าองค์ประกอบแชร์ลูกโซ่ชง DSI เซ็นรับเป็นคดีพิเศษ บอสพร เตรียมเช็คบิล พิธีกรคอเคยได้ค่าจ้างเหมือนกันแต่กลับออกมาแฉอัปเดตยอดผู้เสียหาย ดิไอคอน พุ่งกว่า 9,000 รายมูลค่าเกือบ 3,000 ล้านบาทเปิดเส้นทางการเงิน 3 บอสดารารับจาก ดิไอคอน บอสกัน ได้เกือบ 80 ล้านบาท บอสพร ย้ำจะไม่ปล่อยมือใครสั่งทนายเอาผิดแม่ข่ายฉ้อโกง 2,000 กว่าคนผบ.ตำรวจสั่งสอบด่วนคลิปตำรวจขึ้นเวทีพูดชักชวนเข้า ดิไอคอนกรุ๊ป คลิปทนายวิทูลรับ 4 ออเดอร์จาก บอสพร โต้กลับนักร้อง พยานเท็จ ทนาย แม่ข่าย ตามข่าวก่อนใครได้ที่ เว็บไซต์ www.thairath.co.th Line Official ไทยรัฐ